วันหยุดสุดสัปดาห์ผ่านพ้นไปแล้วแต่รอบรั้วปีศาจแดงยังคงเดินหน้ากันต่อกับข่าวสารเกี่ยวพันกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่ไม่เคยหยุดนิ่งยิ่งกับช่วงเวลาตลาดนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม แบบนี้ต้องบอกว่าข่าวสารของวงการฟุตบอลไม่เคยขาดช่วงให้แฟนบอลได้รับรู้กันเลยจริงๆครับรอบวันที่ผ่านมาปีศาจแดงมีข่าวเรื่องการพยายามจะจัดการกับสัญญาของฟาคุนโด เปเยสตี้แนวรุกวัยรุ่นทีมชาติอุรุกวัยอ้างอิงจากริชาร์ดเฟย์เล่าเนื้อหาเอาไว้ว่าปีศาจแดงมีความต้องการจะขยายต่อสัญญาใหม่กับเปเยสตี้ในแบบระยะยาวซึ่งสาเหตุสำคัญที่ผู้เขียนอ้างถึงนั่นเพราะทางเอริกเทนฮากค่อนข้างชื่นชมในความสามารถของดาวรุ่งรายนี้ขณะเดียวกันก็มีการเสริมเนื้อหาเพิ่มเติมในส่วนของกฎบังคับใหม่ที่ทางพรีเมียร์ลีกจะนำมาใช้นำร่องเริ่มต้นตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ นี้นั่นคือกฎการลงทะเบียนทีมพรีเมียร์ลีกที่ผู้เล่นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีหรือต่ำกว่าจะต้องเกิดในช่วงวันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองพันสอง นั่นหมายความว่าแม้ปัจจุบันฟาคุนโด เปเยสตี้จะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีก็จริงทว่าเขาไม่สามารถถูกลงทะเบียนในโควต้าผู้เล่น ยู ยี่สิบเอ็ด ปีได้และถ้าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะใช้งานเขาในพรีเมียร์ลีกก็จำเป็นต้องลงทะเบียนชื่อเขาไว้ในรายชื่อ squad หลัก ยี่สิบห้า คนของทีมชุดใหญ่แน่นอนว่ามันก็ค่อนข้างยากเมื่อมองว่าตัวของฟาคุนโด เปเยสตี้นั้นจะค่อนข้างถูกมองว่าดิบเกินไปที่เอริกเทนฮากจะยอมเสียโควต้าหนึ่งในยี่สิบห้ารายชื่อหลักที่ทีมต้องลงทะเบียนใช้งานนั่นจึงมีความเป็นไปได้ครับที่ริชาร์ดเฟย์เขียนว่ามันจะสมเหตุสมผลมากในทุกมิติหากทีมจะตัดสินใจปล่อยให้สโมสรอื่นยืมตัวฟาคุนโด เปเยสตี้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับสโมสรอื่นสักหนึ่งขวบปีจุดนี้ก็ต้องไขข้อสงสัยเพิ่มเติมในส่วนของผู้เล่นอื่นอย่างอเลฮันโด กานาโช เมสันกรีนวูดและอามัด ดิยาโลว่าเข้าข่ายเดียวกันหรือไม่คำตอบคือไม่เข้าข่ายเดียวกันกับเปเยสตี้เพราะว่าสามรายชื่อที่กล่าวไปล้วนเข้าเงื่อนไขเกิดในช่วงวันที่หนึ่งมกราคมปี สองพันสอง หรือหลังจากนั้นด้วยกันทั้งหมดส่งผลให้สโมสรไม่จำเป็นต้องเอาชื่อมาลงไว้ในทะเบียนหลักส่งพรีเมียร์ลีกก็สามารถจะใช้งานเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกได้ผ่านโควต้าผู้เล่น ยู ยี่สิบเอ็ด ปีริชาร์ดเฟย์ปิดท้ายว่าแม้เอริกเทนฮากจะชื่นชมในตัวของฟาคุนโด เปเยสตี้มากขนาดไหนแต่ข้อเท็จจริงเรื่องว่าฟาคุนโด เปเยสตี้นั้นดีเกินจะปล่อยให้เล่นก๊อกแก๊กในรุ่นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีต่อไปแต่ก็ยังไม่เฉียบขาดพอจะเล่นในทีมชุดใหญ่แบบต่อเนื่องได้มันก็ยิ่งชัดเจนว่าการปล่อยให้เด็กไปเก็บเกี่ยวเวลาลงสนามที่มากขึ้นย่อมส่งผลดีต่อทั้งตัวนักเตะเองและต่ออนาคตสโมสรที่อาจจะได้ผู้เล่นที่พร้อมมากกว่าเวลานี้ให้เลือกใช้งานในอนาคตขณะที่ภายหลังการยืนยันคว้าตัวเมสันเมาส์เข้ามาร่วมทีมเรียบร้อยแล้วนั้นทำให้ตอนนี้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดค่อนข้างจะขยับเปลี่ยนโหมดการทำงานมาโฟกัสในส่วนของการผ่องถ่ายผู้เล่นของเก่าออกไปมากขึ้นโดยเฉพาะในรายของเฟสมิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลซึ่งริชาร์ดเฟย์เขียนรายงานระบุว่าเป็นผู้เล่นที่เชื่อว่าน่าจะถูกขายออกพร้อมทั้งเปรียบเทียบกับสกอตแม็กทูมิเน่ในแง่ที่ว่าอย่างน้อยถ้าจะต้องเลือกปล่อยหวยก็น่าจะออกที่เฟสมากที่สุดเพราะอายุของเขานั้นมากกว่าสกอตแม็กทูมิเน่อีกทั้งในรายของแม็กทูมิเน่ยังถือเป็นลูกหม้อสโมสรที่ถูกนิยามว่าเป็นดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ที่มี senior มากสุดในเวลานี้ของทีมทำให้สื่อต่างประเทศเชื่อว่าถ้าต้องคัดลำดับความสำคัญในการขายออกก่อนหลังชื่อของเฟสยังไงก็ต้องเป็นชื่อแรกในแผนกมิดฟิลด์ส่วนอีกคนคือดอนนี่ฟันเดเบกมิดฟิลด์ชาวดัตช์ที่อยู่ในลำดับสองของการที่ทีมจะปล่อยขายโดยรายของดอนนี่ล่าสุดก็มีข่าวเชื่อมโยงกับเอซีมิลานในแง่ที่สื่อใช้คำว่า สเตฟานโน ปิโอลี่ค่อนข้างจะชื่นชอบในแนวทางการเล่นที่เป็นแบบดอนนี่ฟันเดอร์เบกและพร้อมจะใช้เงินราว ยี่สิบ ล้านยูโรไม่เกินนี้เพื่อเดินดีลดูว่าปีศาจแดงจะเอายังไงส่วนเรื่องของมาเซล ซาบิเซอร์ที่จบสัญญายืมตัวไปแล้วนั้นแม้ก่อนหน้านี้จะมีกระแสว่าปีศาจแดงยังเปิดกว้างในการกลับไปทำดีลซื้อขาดแต่ริชาร์ดเฟย์มองว่าค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากพอสมควรเนื่องจากหลายอย่างดูจะยังไม่ชัดเจนและสมเหตุสมผลมากสักเท่าไหร่ส่วนในรายของเจดอนซานโชนั้นรอบวันวันนี้มีข่าวว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สนใจติดต่อขอเช่ายืมกลับไปเล่นที่บุนเดสลีกาอีกครั้งแต่ก็ถูกปฏิเสธจากปีศาจแดงโดยเป็นการปฏิเสธในแง่ที่ไม่ใช่ว่าไม่อยากปล่อยตัวเพียงแต่อยากปล่อยในรูปแบบขายขาดมากกว่าจุดนี้สื่อต่างประเทศก็วิเคราะห์กันไว้ว่าจริงๆเอริกเทนฮากก็ไม่ได้กาชื่อเจดอนซานโชออกจากโปรเจกต์งานที่เขาวางไว้แต่ด้วยสาเหตุเรื่องการทำงานในส่วนของงบประมาณที่ค่อนข้างบีบรัดเลยทำให้เจดอนซานโชถูกวางสถานะในตลาดรอบนี้ว่าเป็นผู้เล่นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมรับฟังข้อเสนอซื้อที่เหมาะสมที่อาจมีเข้ามาเพื่อที่พวกเขาจะได้นำเงินจากการขายไปต่อยอดได้ต่อในการเสริมตำแหน่งผู้เล่นที่ยังขาดอยู่นั่นเองทีนี้ย้อนไปที่สกอตแม็กโทมิเน่แม้ริชาร์ดเฟย์จะเชื่อว่าค่อนข้างมีโอกาสน้อยที่เขาจะถูกปล่อยตัวก่อนดอนนี่ฟันเดอร์เบกแล้วก็เฟร็ดทว่ารอบวันที่ผ่านมามันก็มีกระแสข่าวออกมาตลอดว่ามิดฟิลด์ทีมชาติสกอตแลนด์รายนี้ได้รับความสนใจจากหลากหลายสโมสรค่อนข้างมากแต่ก็ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้ามากเท่าไหร่เนื่องจากอย่างที่บอกนั่นแหละครับว่าถ้าไล่ลำดับความสำคัญก่อนหลังดูแล้วยังไงชื่อของแม็กโทมิเน่ก็ค่อนข้างจะมีภาษีเหนือกว่าทางเฟร็ดและดอนนี่ฟันเดอร์เบกขณะที่เรื่องซึ่งไม่พูดถึงไม่ได้เห็นที่จะหนีไม่พ้นประเด็นค้างคาเรื่องของดาบิดเดเคอาร์ที่เพิ่งผ่านงานสมรสเป็นเจ้าบ่าวป้ายแดงหมาดๆท่ามกลางดราม่าเรื่องของเขากับสัญญาปีศาจที่หมดลงไปแล้วเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมารอบวันวันนี้ก็มีกระแสข่าวทั้งสองแง่มุมทั้งในส่วนของข่าวที่สื่อเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงจะรอให้ทางดาบิดเดเคอาร์ผ่านพ้นช่วงเวลาดำพึ่งพระจันทร์กับภรรยาไปก่อนแล้วเชื่อว่าน่าจะเป็นช่วงราวสัปดาห์หน้าถึงจะพยายามติดต่อพูดคุยกับทั้งดาบิดเดเคอาร์อีกหนหนึ่งเพื่อหาทางออกที่เหมาะสมต่อกันทั้งหมดขณะที่กระแสอีกบางส่วนก็เชื่อไปในทำนองว่าดาบิดเดเคอาร์น่าจะจบกันเท่านี้แล้วกับปีศาจแดงโดยที่เจ้าตัวเองก็มีทางเลือกอื่นให้พิจารณาอยู่ไม่น้อยทั้งข้อเสนอที่เชื่อว่ามีมาจากทีมในซาอุดิอาระเบียกับอีกหนึ่งทิศทางที่รายงานกันว่าเขาจะยังคงมองหาการเล่นในทวีปยุโรปต่อไปเช่นกันด้วยส่วนชื่อทีมทีมหนึ่งที่ว่ามาจากซาอุดิอาระเบียนั้นก็ไม่ใช่ที่อื่นไกลเพราะเป็นอัลนาเซอร์ที่คริสเตียโน่ โรนัลโดพาตัวเองไปนำร่องไว้ก่อนซึ่งรายงานระบุว่าพอไม่ค่าเหนื่อย เด เค อาร์ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อจูงใจให้นายด่านชาวสเปนิชสนใจย้ายมาเฝ้าเสาในลีกตะวันออกกลางกันเลยทีเดียวส่วนประเด็นเรื่องผู้รักษาประตูที่ชื่อของอังเดโอนาน่ารอบวันวันนี้ดูทิศทางแล้วค่อนข้างจะซาลงไปส่วนหนึ่งเพราะอัปเดตล่าสุดนั้นยืนยันแล้วว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการถามไถ่เข้าไปทางอินเตอร์มิลานก็จริงแต่อินเตอร์มิลานก็ยืนยันว่าเป็นแต่เพียงการสอบถามเบื้องต้นซึ่งพวกเขาเองก็รออยู่เช่นกันว่าข้อเสนออย่างเป็นทางการจะถูกส่งมาเมื่อไหร่พวกเขาจึงจะกำหนดท่าทีในลำดับต่อไปได้ถูกแต่แม้เรื่องของอังเดโอนาน่าจะซาลงไป ทว่าอีกชื่อที่เป็นตัวละครใหม่อย่างจัสตินไบโลคนเฝ้าเสาของเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมก็กลายเป็นชื่อที่ถูกหยิบมาพูดถึงในหน้าสื่อเป็นวันที่สองติดต่อกันล่าสุดเป็นสกู๊ปของมิลเลอร์ที่พาไปรู้จักนายประตูวัยเบญจเพสคนนี้กันพอสังเขปโดยบอกว่านี่คือผู้รักษาประตูที่เอริกเทนฮากรู้จักฝีไม้ลายมือดีเป็นการส่วนตัวมาก่อนแล้วเนื่องจากเห็นกันมาตั้งแต่สมัยที่เทนฮากทำทีมมาจากในลีกดัตช์จัสตินไบโลมีส่วนสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์ลีกดัตช์ปีที่ผ่านมาโดยผลงานส่วนตัวที่ถูกระบุว่าอยู่ในระดับแถวหน้าของลีกเมื่อเทียบกับผู้รักษาประตูทีมอื่นๆส่วนเรื่องหน่วยก้านแม้จะถูกมองว่าค่อนข้างเล็กไปหน่อยกับตำแหน่งแต่คำว่าเล็กไปหน่อยจริงๆมันก็ไม่ได้หน่อยขนาดนั้นหรอกครับเพราะเขาสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรพร้อมทั้งมีความคล่องตัวที่เปี่ยมด้วยไหวพริบมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดในการเลือกจังหวะเล่น ห้าสิบ ห้าสิบ ย้ำนะครับว่านี่คือข้อมูลที่สื่อต่างประเทศทำไว้และพวกเราสับหลอกแปลความมาอีกทีเท่านั้นไม่ได้ว่าพอมีข่าวกันทีก็อวยกันยกใหญ่สักทีหนึ่งอะไรแบบนั้นแต่อย่างใดสำหรับเหตุผลของการที่ชื่อของจัสตินไบโลเข้ามาเอี่ยวด้วยนั้นก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรครับเนื่องจากหลายฝ่ายมองว่าปีศาจแดงไม่น่าจะมีงบมากพอในการไปล่าตัวอังเดลนาน่าตามที่ข่าวระบุว่าเบ็ดเสร็จแล้วรวมน่าจะจบที่ราวหกสิบล้านปอนด์คือถ้าซื้อในราคานั้นก็สามารถทำได้เพียงแต่พวกเขาก็จะเสี่ยงในการมีเงินไม่มากพอไปโปรตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าที่ยังต้องการอีกหนึ่งตำแหน่งเลยทำให้เอริกเทนฮากจำต้องลดสเปคผู้เล่นลงมามองหาผู้รักษาประตูที่คุณสมบัติตอบโจทย์เรื่องการเล่นบอลด้วยเท้าและการเป็นตัวหับกระจายบอลจากแดนหลังได้ดีไม่แพ้กันเพียงแต่ลดโปรไฟล์ลงมาหน่อยจะได้ซื้อหาในราคาที่เสียเงินน้อยกว่าประเด็นเรื่องผู้รักษาประตูยังมีเนื้อหาข่าวน่าสนใจจากลอรี่วิทเวลที่ระบุว่าการที่ปีศาจแดงต้องระดมเงินทุนเสริมผ่านช่องทางการขายผู้เล่นออกไปในแง่หนึ่งก็ทำให้มีความยืดหยุ่นในการที่จะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ที่หลากหลายมากพร้อมกับที่เขาเชื่อว่าดีนเฮนเดอร์สันณเวลานี้ก็มีโอกาสเปิดที่จะกลับมาเป็นมือหนึ่งให้ทีมของเทนฮากในกรณีที่ เดเคอาร์ แยกทางไปอย่างเด็ดขาดแล้วจริงๆหรือถ้าไม่เช่นนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่ดีนเฮนเดอร์สันจะโดนขายกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในราคาราว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เพื่อเป็นการได้เงินเข้ามาเติมกระเป๋าทว่าเคนี้สื่ออ้างว่าฟอเรสต์ก็ค่อนข้างจะเหนียวเพราะเชื่อว่าค่าตัวไม่น่าจะสูงถึง ยี่สิบห้า ล้านปอนด์อย่างที่ปีศาจแดงต้องการด้านความคืบหน้าเรื่องอนาคตของเมสันกรีนวูดจากที่มีรายงานว่าตกเป็นเป้าหมายสนใจของโรม่าซึ่งมีโชเซ่มูรินโญ่เป็นกุนซือนั้นล่าสุดสื่อต่างประเทศทำรายงานอ้างอิงแหล่งข่าวรายหนึ่งที่ใกล้ชิดระดับวงในระบุว่าโชเซ่มูรินโญ่ได้มีการโทรศัพท์ติดต่อกับทางคุณพ่อของเมสันกรีนวูดแล้วในเบื้องต้นรวมถึงยังได้พูดคุยกับเมสันกรีนวูดด้วยตัวเองแล้วในบางส่วนซึ่งถ้อยคำที่แหล่งข่าวกล่าวอ้างนั้นบอกว่ามูรินโญ่ได้ให้คำแนะนำกับทางกรีนวูดประมาณว่ากลับมาเล่นฟุตบอลแล้วปัญหาหลายอย่างมันจะได้คลี่คลายไปตามขั้นตอนของมันส่วนต่อมาของคำที่แหล่งข่าวเผยก็คือทางกรีนวูดค่อนข้างรู้สึกยินดีที่ได้รับการติดต่อและโดยส่วนตัวของกรีนวูดนั้นก็อยากกลับมาเล่นฟุตบอลจริงจังอีกครั้งแล้วแต่ก็ยังรออย่างอดทนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะตัดสินอนาคตของตนเองอย่างไรต่อไปย้ำนะครับว่าเป็นคำกล่าวอ้างจากแหล่งข่าวที่สื่อนำมารายงานอีกทอดหนึ่งฉะนั้นมันอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้กับคำที่แหล่งข่าวรายนี้บอกเป็นเนื้อหาผ่านสื่อต่างประเทศอีกทีแบบนั้นพอเรื่องอะไรทำนองนี้รู้กันดีที่สุดแค่คนวงในจริงๆที่เป็นหัวเรื่องเท่านั้นแหละครับปิดท้ายที่เรื่องน่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวพันกับกรณีที่ปีศาจแดงเคยมีข่าวพัวพันกับอาเดียงลาบิโอ มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสที่สุดท้ายเพิ่งจะต่อสัญญาใหม่กับทางยูเวนตุสออกไปโดยเคสนี้กาเซต้าเดโลสปอร์ตรายงานว่าสาเหตุสำคัญมากๆที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ขยับเดินเรื่องในดีลลาบิโออย่างเต็มระบบเป็นเพราะพวกเขาโดนรีดค่าใช้จ่ายอย่างหนักมากจากทางคุณแม่ที่เป็นเอเย่นให้กับลูกชายของเธอด้วยตัวเองโดยเฉพาะค่าเซ็นสัญญากับค่าจ้างที่สื่อระบุว่าแทบจะแพงชนิดที่เอาไปซื้อผู้เล่นคนใหม่ได้คนหนึ่งเลยนั่นคือตัวเลขค่าลงนาม แปดจุดหก ล้านปอนด์กับค่าจ้างอีก แปดจุดหก ล้านปอนด์ต่อปีในสัญญาที่ขอมา สาม ปีซึ่งก็ถือว่าถ้าเป็นตามนี้จริงๆหมายความว่าทีมงานเจรจาของปีศาจแดงกระดูท่าจะมีความฉลาดกันขึ้นมามากขึ้นกว่าสมัยก่อนๆแล้วนะครับเพราะเคสนี้ก็มีการแซวกันเล่นๆในหมู่แฟนบอลต่างประเทศว่าหากเป็นสมัยเอ็ดวูดเวิร์ดนั่งบริหารอยู่แล้วก็ยังไงดูทรงแล้วก็ไม่ยอมเสียหน้าและเปย์ให้แบบไม่สนข้อเท็จจริงใดๆแน่เป็นไปอย่างที่เราทราบกันว่าตอนนี้ปีศาจแดงกำลังเดินหน้าทำงานในรูปโฉมใหม่ที่ทุกอย่างพวกเขาจะดำเนินการโดยอิงพื้นฐานความเป็นจริงเท่านั้นและจะไม่ให้ใครมาเรียกเก็บค่าบริการพิเศษในชื่อภาษีความเป็นปีศาจแดงอีกต่อไปแล้วนั่นเองครับ